สวัสดีท่านผู้ชมมาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ เดี๋ยวแต่งองค์ทรงเครื่องไปยามดัก กุ้งนะท่าน มี FC ถาม ไม่ได้ไปทำจิตอาสาแล้วหรือ ทำอยู่ครับ อย่างที่ผมเคย ทำบ้านแต่ละหลังเสร็จนะฮะก็จะมา ทำงานทำอะไรที่บ้านก็แก๊กไปก่อน นะฮะ ทำก็แก๊กไปก่อน แต่ทำต่อเนื่องเลย FC ก็จะบ่นอีก ผู้ใหญ่ใจดีหายใจไม่ทัน น่าจะอีก ไม่นานนะท่านอีกประมาณวันสองวันก็คงจะต้องไปลุยต่อเหมือนเดิมนะ เราไม่ได้พักนานนะรอบนี้ไม่ได้พักเป็นเดือนนะ พักประมาณสักเกือบอาทิตย์อะ ประมาณเกือบอาทิตย์นะท่าน 4-5 วัน พักประมาณนี้ พักทำโน่นทำนี่เลยอยู่บ้านมีอะไรอยากจะทำที่ยังไม่ได้ทำนะ <coughs> นี่ รอบนี้ที่พักเนี่ยก็ทำรถนะท่านทำรถ จันยังไม่ได้ทำเลย ไว้จะทำจันต่อ ดักปลาเพิ่มนะท่านเอาไว้กินเวลาไปลุยงานจิตอาสาจะได้มีอาหาร รถผมยังไม่ได้ทาสีนะ ยังไม่ได้ทาสียังไม่ได้ปูพื้น ยังไม่ได้แอมข้างนะท่าน ไป วันนี้เหมือนจะสว่างแล้วนะท่าน ได้ยินแต่เสียงจักจั่นร้องแจ้วๆอยู่ ใกล้จะสว่างแล้วอากาศร้อนมากเลยวันนี้ร้อนแบบทั้งคืนเลย โอ้โห แทบจะถอดเสื้อผ้านอนนะพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนอบอ้าว ตลอดทั้งคืน ยันเช้าพี่น้อง เอาตอบคำถาม FC แล้วนะทุกท่านว่า ไม่ทำจิตอาสาเหรอ ยังทำอยู่นะ ยังทำจิตอาสาอยู่แต่ นะเคลียร์ธุระปะปังของตัวเองให้เสร็จก่อน วันนี้ผม ทำรถเสร็จ พรุ่งนี้อาจจะนะวันนี้ทำรถเสร็จเนี่ยอาจจะ ทำจันอีกสักตัวสองตัวแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มลุยจิตอาสาโดยประมาณนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเคลียร์ธุระที่บ้านเสร็จหรือเปล่า ธุระก็เป็น ก็แก๊กไปเรื่อยทุกท่านเลย มารอลุ้น โอ้น้ำอ่างจะหมดหรือเปล่าเนาะคืนนี้เขาดูด โอ้ดูดคันเดียวน่าจะไม่หมดหรอก มีคนมาก่อนเราหรือยัง วันนี้ชาวบ้านเขานัดรวมตัวกันนะท่าน วันนี้ชาวบ้านนัดรวมตัวกันมาลงปลาอีกวันหนึ่งนะ โอ้เขาดูดน้ำสองคันเนาะ นึกว่าคันเดียวสองคันนี่หว่าโอ้แห้งเลย ทุกท่านเลย แต่เกิดมาไม่เคยเห็น ดูดคักดูดแน่พี่น้องเอ้ย ว่าให้ปลามัน อันแค่ลูกแค่พันเลยบ่ เราก็ไปห้ามไม่ได้นะท่านเขาดูดนะเพราะว่ามันไม่ใช่อ่างเก็บน้ำของเรานะ มันเป็นของทุกคนนะ ใครจะดูดหรือไม่ดูดก็แล้วแต่เขาแหละ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับหรือไปบอกเขาอะนะ ถ้าบอกได้ก็ไม่อยากให้ดูดต่อแล้ว อยากให้พอแค่นี้ เอารถมาจอดไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ น้ำลดลงไปเยอะเลย เหลืออีกนิดเดียวท่าน นิดเดียว เหลือแค่ตรงนี้ก็จึ๋งเดียว ตรงโน้นเกาะกลางเดินข้ามหากันได้แล้วนะ ทะลุแล้วนะท่าน ปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้วนี่ ตอกุ้งนี่ จนถึงเดือนเมษาน้ำยังอยู่นี่อยู่เลย อันนี้ยังไม่ถึงเดือนเมษาเลยท่าน น้ำไปพู้น ดูดักกุ้งผม ครูอยู่ฝั่ง น้ำแห้งปะ อ่ะ เดี๋ยว เก็บดักกุ้งก่อนนะท่าน ตอบคำถามแล้วนะ ไม่ทำจิตอาสาแล้วเหรอ ทำครับผม อีกประมาณวันสองวันนี้แหละ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ